โอเคครับทุกคนก็มาต่อกันที่ part 2กัน ก็เดินมาจากนี่นิดนึง ครับ อ่าฮ่า บอกเลย เดี๋ยวจะ เล่นให้ไปเร็วๆดีกว่าเนาะ โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ก็ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะ ก็ตกลงไปตายหาเลย ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว เกือบตกไปแล้วเกือบตกลงไปตายหา โอ้ย เชียอะไรเนี่ยเชียอะไรเนี่ย โอ้ เอาไว้ เข้ามา เอา มาเว้ย เข้ามา มีไหม เอ็หนูยักษ์ หนูยักษ์ ลบ หนูยักษ์ลบ ลบ หนูยักษ์ว่าไง ลบไปหนึ่งทีใส่ลูกกระสุนก่อน โอ้ย ขี้โกงอ่ะ ตัวเดียวยังจะตายหาแล้วนี่ โอ้ยหน้ามืดหน้ามืดหน้ามืด หลบก่อนหลบก่อน วิ่งวิ่งวิ่งเก็บเก็บ เอาเลือดก่อนสวย มาดิวะมาดิวะไม่ได้เก่งหรอก
这个山洞看起来有坍塌的危险，
แผ่นดินไหวอ่ะ
找到出去的路才行。
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า หมาเหรอ ตาย ไปครับลุยไปอย่างรวดเร็ว เปิดสะพาน
实验室里的传送器
โอ้โหอย่างไฮเทคเลย
着，
อะไรนี่
按说会他们来。
เพิ่งเจอศึกมาเมื่อกี้นะ ไม่เป็นไร มา มัน เอาเว้ย มา จุกไปหนึ่งที จุกไม่ทัน จุกไม่ทัน จุก ค้างคาวนี่ตัวป่วนเนี่ย เก็บค้างคาวก่อน ตามด้วยแก ฮู้เอาเว้ย อันนี้ดาบเหรอ อัปเกรดดาบว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง
这里看起来像是
เอ้ย
房间里的发光体对我的装置产生反应。
ทางนี้ไปไม่ได้ เปิดประตู เปิดยังสวย ไม่ถล่มทับใช่ไหม ไปครับ
反应越来越剧烈了。
ยังไง เดี๋ยว เรามาโผล่ที่ไหนนี่
不是说过迷失森林吗？
น่าจะเจอบอสเปลี่ยนปืนไว้ก่อนเลย
这些个小地带。
เปลี่ยนปืนไว้ก่อนเลย ผมลุย เชดเอาอ่ะเอาอ่ะ เกาะเพียบ มาดิบอสแล้วไงอ่ะบอสแล้วไงอ่ะเอาลูกกระสุนไปกินนะครับ
朝我来了！
จุกไปหนึ่งทีโดดโอ้ยเกือบตาย ทีเดียว ฮัลโหลทุกคนบอสมันโหดเกินอ่ะ
朝我来了！
บอสมันโหดเกิน
他的盔甲似乎能抵御我的子弹。
โอ้ยบอสมันโหดเกินอ่ะ เมื่อกี้มันฟาดผมทีเดียวร่วงเลยร่วงไปคุยกับรากมะม่วงเลย โอ้โหอย่างถึกเลย มาดิ นี่ โอ้โหแกงเกินเออกับตายกับตายกับตาย ยังมีลูกน้องมาอีกเหรอ โหล เกินตัวเดียวยังเอาไม่อยู่แล้ว เคลียร์ลูกน้องก่อน เคลียร์ลูกกระจอกก่อน อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่า ถอยไปถอยไปถอยไป โอ้โหจะตาย มันมาแล้วทุกคน ลูกน้องมันมาอีก โอ้ เคลียร์ลูกน้องก่อนเลย จะตายจะตายจะตาย โอ้โห ไม่ ลูกน้องก็เยอะเกิน ลูกกระสุนผมหมดแล้วอ่ะทุกคน เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด หายไปไหนแล้ว อย่างยากเลยทุกคน <laughs> ยากมาก โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยก็จบไปแล้วเนาะมันก็เป็น ของตัวทดลองเป็นตัวเบต้าแหละ ตัวเต็มมาเมื่อไหร่ก็เจอกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย